สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะดักป้าป้า
สวัสดีครับ
ตอนนี้มาอยู่ไทยช็อปนะคะเอเชียช็อปเนาะอืมเจอข้าวแตนพี่น้องขาปะลองเข้าช็อปนะจอดรถไว้ไกลต้องรีบ อืม เนาะข้าวแตนมีสองสี โอ้โหแพ็คแค่นี้สี่ห้าเก้า แต่ก็อยากกินนะคะเอาสีฟ้าเนาะสีเขียว สลายไปให้ฝรั่งน้อยด้วย ปะตามฝรั่งไปนะคะ ไปดูซิจะได้อะไร จะมาเอาข้าวขนมจีน อ่า ข้าวเหนียวหมดเนาะข้าวเจ้าจริงๆเอาไปงวดที่แล้วสามกระสอบเหลืออยู่กระสอบหนึ่งก็นานแล้วนะ อ่าข้าวเหนียวนี่ประมาณว่า ปีนึงก็อาจจะสองกระสอบเนาะข้าวเหนียวจะไม่เยอะนะคะกินปีนึงปีนึง ข้าวเจ้าก็จะหนักหน่อย
Welke moet hebben?
อ่าโอ๊กเลสโซโอ๊ก สยาม อือฮะอันสติ๊กเลส
Deze.
จำได้ไหมอ่ะ อ่าอย่า
L één.
ปักทเวก็ได้ฮูเฟได้เนาะ อือฮึอันนี้อันนี้ข้าวเหนียว
zevenenveertig euro.
อ่าไม่นะเจ็ดสิบ อ่าสี่สิบ หกเก้าเก้าแล้วนะคะ ราคาก็ขึ้นตามอัตราเนาะ
Eentje?
Ja อืม
Eentje is genoeg.
Dat kan ook één, omdat we hebben nog één, maar stickerless moet zeนะ
Ja, waar? Welke?
ลองลองขันดิอันนี้ว่า stickerless สิ ได้
Ik weet dat niet.
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
Pandarijst. Nee.
เกรฟ
Nee, dat is jasmijnrijst of zo.
ข้าวเหนียวนะคะนี่ข้าวเหนียวสุดพิเศษ เผื่อลูกเผื่อหลานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ การซื้อของอาหารไทยนี่ก็เนาะ
Wat nog?
ข้าวปลา เผื่อลูกเผื่อหลาน ไป
Vissaus, nee.
เอ่อ soja soja we hebben nog één fish sauce beneden ja
Ja, moet hebben of niet?
Ja neem maar de extra
Welke deze?
Ja น้ำปลา
Eén.
Ja omdat ik denk we hebben twee nog soja ik kan ook nog extra één
Ja, welke?
soja อืม เนาะ อือหือ นี่มิกกี้ซอสเออมามางวดที่แล้วแม่เอาไปสองกระปุกยังเหลืออยู่ ยังเปิดไปปุกเดียว อุ้ยของรู้สึกว่างๆนะคะนี่
Is dat?
อือหือ นี่สปาเกตตี้ อุ้ย we have alleen rood เส้นเล็กสีแดง เส้นขนมจีนสีเขียว
Ja.
นะฮะ
Moet eens vragen. Ik weet niet meer.
อืม สีแดงก็ได้ป้าป้าแต่มาม่ากินสีเขียวเป็นเส้นใหญ่ อือไผ่แดง เอาป้าป้าก้มมาสู้โอเค แต่กันโอ๊ก มาไปซิดแกลนนี่ครับบแบ๊ล่ะอือฮึ ไผ่แดงนะคะไม่ใช่ไผ่เขียวเนาะ อืม กระเทียมเจียวยายจ๋าก็ซื้อนี่ไปกินแหละหลังๆมา อือฮึ ของเยอะแยะนะคะของไทยเรา หน่อไม้เนาะเอาหน่อไม้ติดไปเผื่อไว้หมกเด็กๆชอบกินหมกนะคะ อ้ายหน่อไม้ดองสักก่อน
Sector fors meer uitbaters
มาแผนกมาม่าพี่น้องค่ะ
willen tegemoetkomen aan hun klanten.
ซื้อมาม่าไว้ไว้ให้ลูกกินนะคะ
Het is bovendien ook veiliger dan je auto gewoon in het stopcontact opladen.
อืม
Welke mama moet hebben?
De meeste laadpalen vind je op campings in Duitsland en Nederland.
เนี่ย
En rugzakken van ja, dat blijkt uit Italiaans onderzoek.
เดฮี
In één rugzak die er proper uitzag, vonden ze zelfs drie keer zoveel bacteriën als toegelaten op de vloer van een restaurant.
แอน ต้มยำกุ้ง สลัดเด้อ
Volgens het onderzoek komt het
นี
Oké.
vooral doordat koeriers zelf hun rugzak moeten poetsen en doordat er geen controles voor bestaan.
่
Geen tom yum
ต้มยำกุ้ง
Het blijft meestal droog vandaag bij drieëntwintig graden en met afwisselend zon en
Chicken.
มาม่านะคะยกเป็นกล่องเนาะ
wolken. Morgen wordt hetzelfde weer rond tweeëntwintig graden dan.
Curry, groene curry. Hier.
มาแกลน นะ
Dinsdag kan het regenen bij een graad of eenentwintig.
Ja.
แกลน is ongeveer vijftien ook hè?
dertien kilometer file op de Vlaamse snelwegen.
Oh.
Ik geef je de plaatsen mee waar je meer dan vijf
Daar groot ja.
Dat is ook kleine die.
minuten verliest. Dat is op de grote ring rond Brussel, de binnenring.
Ah, ah beneden, beneden.
twintig minuten daar extra vanaf Wezembeek
Die,
Dat is klein, hè.
op en tot Leonard komt daardoor een ongeval.
die beneden, ah, die klein.
En vanuit Antwerpen de E zeventien.
Hier.
Daar moet je twaalf minuten bijtellen vanaf Destelbergen tot Gentbrugge.
Mm-hmm.
Komt daardoor werkzaamheden.
ยกเป็นกล่องเลยพี่น้องค่ะ
Dat is ook klein, hè.
Sta je toch nog ergens anders stil, dan verlies
เดี๋ยวแกลน
Die pakken.
je daar
อื ม
minder dan vijf minuten.
อัน โบฟันอาลามา
Allee, een Johnny of Lorry.
มาม่าต้มยำกุ้ง
Binnen tien seconden weet je het.
อีนี่ แกลนโอ๊ก แผนกมาม่านะคะ ปอเปี๊ยะไม่มีกินแล้วเดี๋ยวเอาแผ่นปอเปี๊ยะไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ของรู้สึกมีน้อยมากเลย เนาะ อันนี้อะไรเอ่ย ช็อปออกมาแล้วนะคะวันนี้ ได้เป็นตุเป็นตะข้าวสองถุง <laughs> รถนี้ บอกเลยว่าเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามยูโร <coughs> ช้อปปิ้งเดี๋ยวนี้นะคะอย่าลืมว่าเงินร้อยสองร้อยได้ไม่เต็มรถนะคะพี่น้องขาทุกอย่างขึ้นราคาเนาะ อืม แต่ว่าข้าวขาดไม่ได้ยังไงก็ให้ตุน อยู่ใน บ้านไว้ก่อนอืม นะ วันนี้ วันนี้ป๊าป๊า happy มากเลยเขาบอกว่าไงรู้ไหม มาม่าจ่ายเอง <laughs> นะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละคือชีวิตในต่างแดนเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันเราจะเอาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เออ เรามีเงินในกระเป๋าของเรานะคะ เนาะเราก็ได้คำขอบคุณ เออ จ่ายเองบ้างเขาจ่ายบ้างร่วมด้วยช่วยกันก็แบบนี้แหละ เอาเปรียบกันไปใครเขาจะให้เราได้ตลอดเวลา <laughs> แล้วนี่ก็ เป็นอาหารหลักของเราเลยที่ขาดไม่ได้ แพงขนาดไหนก็บ่นไม่ได้นะคะซื้อมาม่าไปไว้ตุน ไว้ให้ลูกๆเต้าๆ <laughs> ไว้ให้มาหล่อยยายจ๋าก็ไม่ค่อยได้กินหรอกนะ <laughs> เนาะ มาครั้งก็ยกบล็อกทุกครั้ง อืม ชีวิตคนเป็นแม่นะคะลูกอันไหนชอบกินก็จะประมาณนี้เลย ได้ทำได้กินได้ร่วมกัน คนเป็นป้า ก็ต้องรับผิดชอบไปเอาจริงนะชีวิตฝรั่งเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะคะคนไทยเราเนี่ย เออมาอยู่ตรงนี้ถ้าเจอสามีดีที่เข้าใจ เขาก็ยังเสียเปรียบอยู่นะสำหรับสามียายจ๋านะคะ แต่ถ้ามองว่าเออชีวิตคนเราเนาะหน้าที่ครอบครัวเขาต้องรับผิดชอบ อ่าพอเขารับผิดชอบได้ในส่วนที่เขารับผิดชอบเราก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองมันก็เป็นพลังกำลังใจอย่างหนึ่งที่ ทำให้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้อย่างมีคุณค่านะคะพี่น้องขา อืมอยากฝากและเป็นกำลังใจทุกๆคน ได้บ้างมากุ๊กกิ๊บฟอมามาอ่ะ <laughs> ได้บ้างเสียบ้างมันก็เรื่องธรรมดา อืม ก็อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็ นี่เก็บเองเคลียร์เองเป็นเรื่องปกติ <laughs> วันนี้เมียมาจ่ายดีใจใหญ่ Papa zo gelukkig vandaag. อี omdat omdat mama betalen หิวหิวยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยนะคะ ขอบคุณป้าป๊า เก็บรถแล้วนะคะ ก็บอกเธอไม่จ่ายฉันก็จ่ายอยู่ดีไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ยักไหล่ใส่เมียยักไหล่ใส่เมียนะคะเมียบอกว่าวันนี้ดีใจแล้วสิป้าไม่ได้จ่าย happy ก็บอก เขาก็บอกว่าปกติเธอไม่จ่ายฉันก็จ่ายอยู่ดีอืมเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเรื่องอาหารการกินครอบครัวเนาะ อากาศวันนี้อึมครึมอึมครึมเลยพี่น้องขาฝนจะตกไหม อืม มาดูกันไป แต่ชอบนะยังบรรยากาศอย่างเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ที่ว่าเรานัดกันว่าจะไปทะเลก็เลยไม่ได้ไปนะคะฝรั่งน้อยก็เพิ่งจะดีขึ้น ยังไม่เต็มร้อยก็เลยไม่อยากเอาลูกไปตกลมเนาะ เออโรงเรียนปิดแล้วโรงเรียนปิดแล้ว พรุ่งนี้ป้าทำงานเดี๋ยวในอาทิตย์ลูกสาวอยู่ก็อาจจะเที่ยวกันมาล่อมมาเล่นใกล้ๆบ้านที่ลูกสาวพาไปได้นะคะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ